ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ข้างสระน้ำครับณ บ้านนี่แหละครับทางอำเภอสุวรรณภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับเพื่อจะมาหา
บ้านไหนครับยาว
บ้านตังหมองครับตังตังหมองสองท่านครับ
เออบ้านไหนบ้านดีครับ
โอ้ผมรู้สึกผมเมาแดดครับมื้อนี้
แม่มาหลับมาหลับ
ว่าว่าพี่ว่าถือครับมื้อนี้ครับ
เออ
มื้อนี้เอาไว้ว่าบ่ต้องเว้าหลายความครับ มื้อนี้ไผสิลงทุนลงจับปลาครับมื้อนี้ครับ
มีการเขาต้องจำไม่สั่นไม่เงาครับ
ฮะ ผมผมผมแต่งตัวมาดีปานนี้จังไดนี่ผมสิลงจับปลาเลย
แล้วแต่เธอขั้นถือไม้สั่นกันลงไป
ให้คนฟันเฟี้ยนซะเพียง
โอ้ยจะบาดต่อครับไพ่ใหญ่ๆไพ่รู้สักมันเป็นแน่หรอก
ฮะ คุณจอดเลย
ตามกฎ
อ่ะตาม เอาไม่ทันไม่ยาวติ
โอเค
เอาไม่ทันไม่ยาวมา
เอา
อ่ะน้องฟังน้องฟังไม่ทันไม่ยาวมาลูกเอามามามา
เอาเอาดูแบบ
ไม่ทันไม่ยาว
โอ้ยน่าจะพูดเนี่ยเดี๋ยวเวงวัน
ใส่กับเพิ่งกันไม่ทันไม่ยาวมันกันนะโอ้ยมันก็เป็นเวสันยาวคน โอ้
โอ้
ยจะมาจับจังไดนี่
ย ก็ได้เจ้าเป็นสันแล้วเนี่ย
มันเป็น เอาสันก้อนนี้มันเอาเอาเอามาไหม
เอาไปเอาน้อยก็นี่
เอาน้อยก็นี่น้อยก็นี่เอามาไหมเอามาไหม
เมือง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 
ไม่ทันไม่ยาวมันจะได โอ้ยมันจะจับจังไดเขาก็เห็นเลยเหรอฮะ
นี่
กล้องฟ้องครับมือกล้องมือกล้องครับ
เอานี่เอาสมมุติเนี่ย
อืมสมมุติ
ไอ้ดาบไปเบิ่งกล้องไอ้ดาบไปเบิ่งกล้องมัน
จับกล้องจับกล้องนี่ครับมือกล้องคนต่อไปครับ
เอาไม่ทันไม่ยาว
นี่
ไผได้ไผได้ไม่สั่นเดี๋ยวไปเจอลุงพลครับนี่มีการจับไม่สั่นไม่ยาวครับมื้อนี้ครับ
ลูกสาวลาไปลุงพลจะพอลุงพล เดี๋ยว ลุงพลอยู่ในสั่งแล้วครับ
นี่ครับ
กับสั่งใช่
หมุนดีๆครับนี่
อ่า
ความความสั่นความยาว
ความสั่นความยาวครับนี่ไผได้ไม่ยาวเพื่อนลงครับ คุณพันเพียรจับกวานนะครับผมให้เกียรติครับให้โอกาสครับ
สาธุให้ผู้ขาดได้ลงได้ไหม
ไม่ยาวลงครับไม่ยาว
จวด
จวด
โอ้
อ่าเดี๋ยว
ไปคือเขาแหละครับตลอดยี่สิบ
อะไรครับ อ้าเฮ้ยโอ
โอ้
้ย
ผู้สุดท้ายเนี่ย
โอ
มีเอามาแท้กกันไหมมาเนี่ย
แทบกันนะ
เอาสิสรุป
เอาเลย
ให้ลงสองคนนะครับ
แทกไหม
โอ้โอ้ผมใกล้เคียงกันกับคุณจอด
โอ้ยเอามาแทกไหม
คุณถาวรต้องลงก่อนคุณจอด
เอาสิโอ้ผมต้องลงเลยแบบนี้
ลงเท่าก็ต้องถอยลงนะครับ
ลงเท่าโอ้ผมไม่ยอมนะครับเอาลองฟังไปจับ
คือ กติกาต้องเคารพกติกา กา
ผมใส่รองเท้ามาอย่างดีเสียลงกันสิครับคุณคุณเพียน
บ่เกี่ยวครับลงเท่าลงตุ่มก็ได้ครับ
โอ้ผมไม่เคยถอดรองเท้าเสียแล้วครับ
บ่ผิดกับบุญครับบ่ผิดกฎหมายพ่อ
ฮะ คันหากผมจะใส่รองเท้าไปเอาปลาสินาเกียรติป่ะครับ
บ่ครับสุดยอดครับไม่มีแล้วมีคลิปเดียวในโลก
ฮะ
ใส่รองเท้าหนังลงเจี๊ยบป่านี่
โอ้ครับ
ลองเท่า
ผมเคยผูกได้ใช่งุ้มปลาอยู่ครับให้เขาไหลให้โลครับ
ฮะ
ลองเท่าภาพยนตร์
ฮะ
ลองเท่าภาพยนตร์
แม่ครับรองเท้าหนังครับเราชน
เอาละครับวันนี้ผมจำเป็นจะต้องเนื่องจากจับได้ไม่เง่าครับ เง่ากระมูครับจำเป็นจะต้อง
ทุ่มทุนสร้างครับมันเพราะว่าเจอลุงพลครับมันนี่
ฮะ ลุงพลมาสิ
แม่น
ใช่หรอเป็นคนลุงพลกันนะคนดังเลยนะครับผมต้องอิงกระแสเจ้าน้อยครับตอนนี้ครับ
คนดังนะครับ อืมอืมยังกระแสลุงพลครับ
เอาละครับจำเป็นผมจะต้องถอด
แต่ว่าผมมันนิสัยไม่คือลุงพลหรอก
ไปยัง เอาเป็นว่าผมตัดสินใจลงครับให้คุณจอดเนี่ยครับ ตามไปท้ายถ้ำ ผมจะแสดงการจับปลาแท้ปลาหนวดผมไม่เอาเลยครับผมไม่อยากปลาหนวด
มันแบงครับ
ผมอยากมันปัก
มันนี้ครับเจ้าของเจ้าของเจ้าของสั่งครับสั่งใช่ครับเสียใช่ครับ
พ่อครับ
โอ้โอ้ย
เปียงเลิกแค่ไหนน่ะ เอาได้จากประเทศเขามา การใช้รองเท้ามาก็ดีอย่างนึงครับเหยียบปลาดุกปลาเดือกสบาย ไม่มีปัญหา
โอ้ย
อย่าปลาดุกสบายขันแซงเท่ามาเด้อ
เดือนละแสนเสียหางสมิตมตัวนี้บูมันเลยแบบนี้
เออขันแซงเท่ามาบ่มียานปลาเข็งปลาเข็งบ่มีเตือน
ปลาคอน หาญาติปลาดุก
เด้อเด้อ
ตบบ้องหูมาโลด
ใจเลย
เอานี่ไหมมาจับคอนี่ไหม
เอาปลาคอตี
อืม
สิได้ขึ้นไปเห็นปะ
อืม ปัดว่าว่าจับปลาคอนะโอ้มือลุงหันในกล้องมือเลยถือจิตตมเลย นี่ครับปลาคอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาคอครับนี่ปลาคอ หากผู้ใดสิจับต้องงัดก่อนเนี่ย
ทางงานคอก่อนสิ
แมน การ
หยุดหยุด
เห็นบ่บ่งัดอ่ะเห็นบ่บ่งัดอ่ะ
หยุด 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 เนี่ย เรียบร้อยครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้นี่ครับ การจับนี่อันนึงจับนี่เบื้องต้นครับวิธีจับปลาครับผมจะสอนครับ เมื่อนี้ครับจับปิดตรงตามันสิบหูมองที่ที่ไปครับ อีกด้านหนึ่งครับจับตรงกลางตัวมาส่วนหางนิดหนึ่งละไงข้อขึ้นมาเลยครับนี่ครับ อยู่สังมั่งครับกึ่งคอนิดหนึ่งครับ
ดูเนี่ยมันติดตมแล้ว
คือว่าข้อสำคัญที่ต้องปิดตามันไว้มันจะบ่หัวมันสิไปใส่ มันสับสนในตัวเอง โอเคปะนี่
เอาหาปล่อยหลุดนะ
แล้วผมมีทางหลุด ไม่ทางหลุดของแท้ นี่ครับเรียบร้อยครับ
ตาเลย
เรียบร้อย เนี่ยมันนี่มันต้องมีสูตร ว่ามันมีสูตรตะโหวดอย่างเดียวนะครับจับปลากับมีสูตรคือกันครับ
แค่นี้
เย้แค่กับมีสูตรครับเย้ นี่ครับเรียบร้อยครับ ถ้าตะกึ่งแขนสักหน่อยมาดูกัน
หุ่นอีกสองตัว
มาดูเอาไว้ก่อนครับฮะ
เอาจับมันเลย วิญญาณมัน
ผมเรียนเลยตบแต่มัน
อืม
เอาปลาดุกไปก่อน ปลาดุก
มันอยู่บนลุ่มมาได้วะ
ปลาดุก
หุ่นสองตัว
ฮะ
ทางหลังนะ
ไหน เดี๋ยวครับเอาปลาคอไปครับ เดี๋ยวก่อน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแล้วจะน้ำมาเราบ่ได้สาขึ้นมาสิ เดี๋ยวสาขันไว้สาขึ้นมา
ฮะบัวมันมีวิธีอยู่เดี๋ยวมันมีวิธี ใช้ที่ไหนบุ
เพิ่งเห็นแบบผมมาเลยนะ
นี่นะครับปลาคอสองตัวนี่นะครับ เอาให้มัดอยู่นะครับนี่
อยู่หมัด
ขันจูมัดมันน้ำหมาครับ เย้ ว้านี่ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหมิตรรุ่นบิ๊กๆนะครับนี่ครับ
โอ้เฮ็ดตัวงาม
เฮ็ดปลาแดกกระแซบครับ
อืม
ต้มกระแซบ
อืม
ว่าจะกิน กันไปกินมะหุ เฮียนี่ครับจับมือเดียวกันเลยครับมันตอนนี้ผมเริ่มเก่งขึ้นแล้วครับ นี่ครับทักษะมันเกิดขึ้นภายในสระเดียวนะครับว่าต้องรอโดนครับตรงนี้ เฮ้ย ขันชานิดนึง้
โอ ยนี่แหละ
ขันชานิดนึงว่ามันต้องทักษะครับก็ขึ้นไปที่สระคือเก่าครับ ตรงนี้
สารหลอกไอ้หลอกจิบเดี๋ยวมาสมสักที
ฮะ
สารหลอก
โอ้ยมันแม่นดีๆก็เอาให้เขาเบิ่งดู ก็ต้องทำสักทีหรอก
สารหลอก ลุงพ่นมาเฮ็ดกันดีๆยังก็จะออกมันจะออก
ตี ตี
ถามเราอย่าง
บ่ จับปลาหลุดมือจับจับปลาหลุดมือบ่ออก
แต่เราของแก้วมัน
อย่าเขา
ไหนเขา
จับไหม
วิธีง่ายน้ำ
การย้ายน้ำครับ
อันนี้วิธีวิธีง่ายน้ำป่ะครับนี่
ง่ายน้ำ
คุณคุณจอดกามีทักษะการย้าย
อืม
เอาทีละบวกครับบวกไม่
น้ำอยู่
วิชาใหญ่นำ
บวก
เอาเอาเอาทีละบวกเนาะ ต้องใส่จานง่ายอันวะ ถ้าใส่ทิศง่ายว่าได้
ทิศบ่ได้ง่าย
อืม
ใส่เสี่ยงก็ได้
จะปาน
มันไปเจ๋งใหม่มันหลายจับยาก
อืมกับหมอเนาะ
เหยียดไฟ
อันหมอปลานี่อัน เป็นยังไงหมอปลานี่
เอานี่เลยให้มันปลาหมอจิ
หมอปลากับปลาหมอครับปลาเข็ง
เอ อ แต่ถ้าปว่าเอ้าหมอปลานี่มันมาจากไสมาจากปลาหมอตัวนี้ครับ
มาจากปลาเข็งมันห้องนะครับ
อืม
ปลาหมอตายเพราะหยังครับ
อืม
ได้พ่อปากนะ
อุ้ยมันเกี่ยวกัน ช่วยกัน
ปลาหมอตายเพราะหยัง
เพราะปากมัน
เสียชีวิตแล้ว
เออผมมีเสียงเราเอาปิง มีเสียงเราเอาปิงอยู่หั่น
อืม
แต่ว่าปลาหมออยู่ว่าปีพ่ตายเลย
เนี่ย
พ่ตาย
เพราะหยัง
เราเลี้ยงดี
เออ
หมอที่เราเฮ็ดงานในโรงพยาบาลเราเลี้ยงปลาไว้พ่ตายตัว
อืมรัก รักษาพยาบาลดี
เลี้ยงดีเลย มาแล้วครับผลงานไปเมื่อกี้ ไปละหาคู่ครับปลาเค็งหน่อยครับไว้เทศปลาแดกครับ ตอนนี้มีแต่ปลาคอไงครับตรงนี้ครับ ที่เหลือก็ปลาเข็งคือเก่าแล้วครับเอาละครับผมจะขึ้นสาแล้วครับไม่ไหวแล้วครับมื่อนี้ เมื่อยแล้วตั้งเช้าเท่าคำครับ ขึ้นจากสาครับเอ้ย ขึ้นยากจะน้อยครับเนื่องจากว่า ต้องการความเท่ครับนี่ครับ ใส่ตั้งเท่าครับคูละสี่พันแปด ลงสาน้ำครับทุ่มทุนมหาศาลครับสำใดสำหนึ่งพอทุ่มนะครับ เอาละครับหลีกข้างจะเลยครับ เอาครับไปเบิ้งผลงานครับนี่ครับ นี่ปลาช่อนครับ นี่ปลาหมอครับหมอบ่มารับผมเอาคือเก่าครับไป เอาครับ ไปเราไปยืนที่หมอ
ฟังแล้วซึ้ง
ล่างจะได้ครับ
ใจเบิกบาน ถ้าสงสารเชียร์ให้ดัง
มันสูงชันมากครับครับเที่ยต้นไม้ขึ้นไป
หรือไม่
นี่ครับลากขึ้นมาครับ
หรือไม่ขอแรงใจเสริมส่งแฟนบ่เชียร์บ่ช่วยบ่มีใด
สูงมากครับ ทุลักทุเลครับแต่ว่าทุเลทุลักเลยครับ
โด่งดัง
ทุลักทุเลซื่อๆอย่าเบื่อไหม
เชียร์อีกครั้งขอบคุณก่อนแฟนแฟนแรงศรัทธามวลมิตรที่ชื่อจำบ่ลืมใด
โอ้ ห้ามได้ครับห้ามได้
แฟนไก่ไกลทั่วเขตแฟนแดนไทยเหนือใต้ให้หนุนส่งเชียร์ให้ดังโป่งโป่ง
นี่คือ ทุนทุนสร้างครับ
เพื่อความสุขของพี่น้อง
ทุนสร้างมหาศาลครับนี่ครับ
พี่น้องแฟนครับ เอฟ ซี ช่องอีสานเมืองอินเตอร์
เพื่อความสุขความสนุกสนานของแฟนคลับครับ
บ่ได้เบิ่งเสียใจครับ
แม่นครับแต่ความเสียบ ของผมเอง
สุดยอด
สุดยอดครับ
โอเคครับ
เอาไปจะกินอ่างต่อครับ
แล้วติดตามครับมีการกินเสเบิ้งอีกความ
ได้ปลามาแล้วครับต้องไปล้างครับทำความสะอาดครับมันจังจะน่ากินครับ นี่ครับ โอ้ ไปลงเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอาปลาไปลงน้ำที่สะอาดครับเพื่อจะล้างครับ
โอ้ยกระเป๋าตังค์
โอ้ยโอ้ โอ้
ของจริงครับบาทเนี่ย
โอ้ย มันคือหมื่นมา
ของจริง กระเป๋าเงิน
โอ้ แม่พ่อคือจำเลยวะ เออ นะครับนี่
มันเห็ดต้มออกแล้ว เดือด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 
นี่พระอาจารย์โอ้ไม่อาจารย์
มันมีผิดวะ
นี่ครับเทคนิคการล่างปลาครับ นี่ครับ เราโจมก้นมาที่หนึ่งครับนี่ หัวมันโจมก้นนะครับนี่โจมก้นเห็นไหม เพื่อให้ดินที่มันอยู่แถวนี้ออก เนี่ยกำนี่ไว้จะได้ก็ดีครับเดี๋ยวปลาคอมันเห็นมองออก นี่ นี่ครับ โอ้
มันก็ค่อยขึ้นบ่เป็น
คือเขาไม่ตะลุนไงแต่ไหน เออแรงครับ
หมื่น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 
หัวสัก เอาทิมโคไปให้มันล่างเนี่ย โคอันใด
ว้าย ว้ายพระเจ้า โอ้ยมากวนนะเลย โอ้ยพระเจ้า นี่ยังวะอุ้ย ครับช่วงนี้ทีมงานเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮาครับช่องอีสานบ้านเกิดครับ ได้เวลากลับไปกินต้มปลาอยู่บ้านครับมื้อนี้พากันจับปลากันโอ้ม่วนครับครับ
สนุกสนานครับ
ตามมาครับนะครับกับคุณฟันเฟื่องสิงห์ศรีและ
มาติดตามครับ
จอดฟิล์มครับความสนุกสนานอยู่ตรงนี้ครับ เปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮา
เยี่ยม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 
มาครับ
ดังทะลุฟ้า
ว้า
อีสานบ้านเกิดสารบันเทิง
ไป ไปทาง
ที่ไปเรียนฝ่ายน้องเสียงโหม หมอลำบ่สิไปนำอ้ายบ่